สำหรับชาวราศีธนูนะครับอ่าสิ่งที่ต้องระวังในเดือนธันวานี้นะมีเรื่องราวอะไรกันบ้างนะครับก็แวะเวียนมารับฟังรับชมนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับอ่าไปกันต่อนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดราศีธนูเนี่ยนะแหมเขาเรียกว่า เจอคนแล้วเนี่ยก็ต้องอย่าไว้ใจเขาจนเกินไปนะครับหรือบางทีเนี่ยเราทุ่มเทจิตใจจนเกินไปนะโดยลืมว่าเออเฮ้ยเขาอาจจะหาผลประโยชน์กับเรานะหรือว่าเขาเองเนี่ยนะอาจจะ ซ่อนบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ให้กับ ความเป็นมิตรภาพซึ่งกันและกันอันนี้พึงระวังนะครับแหมเขาเรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจแล้วกันนะดังนั้นเนี่ยจะทุ่มเทใจให้ใครก็ระแวดระวังกันไว้สักนิดนึงนะชาวธนูนะครับ ถัดไปนะเขาพูดถึงอะไรเรื่องเงินบินหนีนะดังนั้นเนี่ยนะในเดือนนี้เนี่ยแหมจะไว้ใจใครเรื่องเงินนี่ก็ต้องปล่อยผ่านนะครับนะคุณเองเนี่ยถือเงินเอาไว้คือเจ้าของเงินนะ นั่นแหละนะครับจะเอาไปลงทุนอะไรนะเดือนนี้งดไว้ก่อนนะครับจะไปทุ่มเทอะไรงดไว้ก่อนนะครับนะเออเขาบอกว่าคนเนี่ยนะมักจะอะไรคาดหวังในเรื่องของเงินของคุณนะเออจะแฮปเงินคุณบ้างนะจะต้องการเงินคุณบ้างสารพัดสารเพก็ รู้ว่าง่ายๆนั่นแหละถ้าว่าเขาจะมายุ่งเกี่ยวกับการเงินคุณนี่ถอยห่างไว้ก่อนนะครับเป็นดีที่สุดนะอ่ะไปกันเรื่องสุดท้ายท้ายสุดของชาวราศีธนูเขาบอกว่า ชาวราศีธนูเนี่ยนะ เรื่องสุขภาพนี่ก็สำคัญนะครับเขาบอกว่าอย่าลืมใส่ใจในเรื่องสุขภาพนะถ้ามีอากุงอาการอะไรที่มันดูแล้วนะผิดปกตินะครับก็แวะเวียนไปหาคุณหมอนะหรือว่าไปตรวจดูซะหน่อยนะครับก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับนะอ่ะสามเรื่องสามรสชาวราศีธนูนะครับก็พึงระแวดระวังกันไว้สักนิดหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นไกด์ไลน์ชีวิตนะฟังกันเพลินๆนะครับขอบคุณที่แวะเวียนมารับชมคลิปครับผม